อีกหนึ่งประเด็นกันบ้างคุณผู้ชมนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราฉลองกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องไบร์ทวชิรวิชญ์กับยอด
อืม
follower IG ของเขาที่ทะลุ 10 ล้านวิว
ค่ะ
10 ล้าน follower คุณผู้ชม ล่าสุดฉันรู้สึกว่ามันผ่านมาไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ
ใช่
ตอนนี้เนี่ยยอด follower เนี่ยทะลุ 11 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมสำหรับหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับ
โอ้โห ขนลุกเลยอ่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าขึ้นแท่นพระเอกอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่มีคนติดตามยอด Instagram follower มากที่สุดในประเทศไทยคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็งานนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมนะครับ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันดับหนึ่งด้วยคุณผู้ชมงานนี้นะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็มา retweet ขอบคุณเหล่าบรรดาแฟนคลับที่อยู่เคียงข้างน้องไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับเพราะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆซึ่งเจ้าตัวเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมาถึง
อืม
8 ปี แต่ช่วงหลังเนี่ยปี 2 ปีนี้คือเป็นปีที่พีคที่สุดของน้องไบร์ทวชิรวิชญ์และมีแฟนคลับที่คอย
เนาะ
support คอยอยู่ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลานะครับและเจ้าตัวก็ได้โพสต์ผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
อืม คือตอนนี้เนี่ยจาก10 ล้านนะมา11 ล้านมันเร็วมาก
เร็วมากนะครับ
อืม
พวกคุณคือแสงแดดของผมเช่นกันขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมเสมอแม้ในวันที่มืดมนที่สุดในชีวิต
โอ้ย โอ้
เขา
ย
ในชีวิตเขาคือผ่านเรื่องราวต่างๆมาค่อนข้างที่จะเยอะ
อืมมันเหมือนมีขวากหนามเล็กน้อยแหละมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับไบรท์
ใช่ แต่ก็ยังมีกำลังใจจากคนรอบข้างจากเหล่าบรรดาแฟนคลับที่คอย
อืม
support น้องไบรท์แล้วก็ต้องบอกว่าก็เป็นเด็กที่น่ารัก
อืม
และสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีผลงานดีๆออกมาให้เราได้ติดตามกันคุณผู้ชมตอนนี้ก็ดูผลงาน F4 ของน้องไบรท์ไปก่อน
เออตอนนี้
นะครับเราก็ต้องยินดีด้วย 11 ล้าน follower แล้วแต่ละรูปเธอ
อุ้ยเร็วมาก แล้วอาทิตย์หน้าเราจะมาอัปเดต12 ล้านไหมอะ
ถ้า 12 ล้านนี่ฉันว่าแบบ คือมันเร็วมากนะ
ยอดติดตามอินสตาแกรมให้ถึง100 ล้านได้ไหมคะ
ของฉันขอสัก50,000กว่าได้ไหมแล้วแต่ละรูปอย่างที่บอกคุณผู้ชมดู
ยอดกดไลค์ใช่ไหม
ยอดกดไลค์เป็นล้านทุกรูปนะอ่ะอย่างนี้รูปนี้เห็นไหม
อืม นี่
เป็นล้านรูปนี้ก็เป็นล้านเนี่ยเป็นล้าน
เนาะ นี่อุ้ยฉันชอบผู้ชายเล่นกีตาร์
เธอชอบมะ เนี่ยเขาจะมีมุมแบบนี้น่ารักเนี่ย
เดี๋ยวเธอมันอ๋อโอเคนึกว่าคนเนี้ยกดไลค์ทุกรูปเลยอะ
เนี่ย
784224อะไรเนี่ย
ล้านทุกรูปเลยเธอ
อุ้ยแล้วเธออะก็กดไลค์ทุกรูปเลยนะ
ใช่ฉันกดไลค์ทุกรูปเดี๋ยวนี้ฉันแบบต้องตามโซเชียลไม่งั้นเราไม่ทันยุคนะ
ใช
เราต้องเสพโซเชียลตลอดเลยคุณผู้ชมตอนนี้โซเชียลมันไปเร็วมาก
่ ทวิตเตอร์ TikTok Facebook Instagram
โอ้โห ต้องอัปเดตกันชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยแหละ
หรือว่าแฟนๆมีแอปไหนบอกเราเพิ่มได้นะคะ
เนาะ
เราจะไปสมัครติดตาม
เราจะไปสมัครเพื่อแบบว่าไปติดตามแล้วก็เอาข่าวนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกัน
จริงๆอ่ะเอาจริงๆนะเราสองคนอาจจะช้ากว่าแฟนคลับด้วยนะเราอยากจะแบบตามให้ทันค่ะยังไง แบ่งปันความเร็วมาให้เราหน่อย
ใช่ส่ง SMS มาหลังไมค์ก็ได้นะมาบอกเรานะครับ
<laughs> คอมเมนต์กันมานะคะ